เบส18 นิ้ว 2 ดอก 1,500 ดอกโครงหล่อ 1,500 วัตต์ ดอกละ 1,500 วัตต์ 15 ได้ถึง4นะครับ18โครงปั๊มก็4พอได้นะครับถ้าโครงหล่อก็สักคู่หนึ่งแล้วกันเนี่ยประมาณเนี้ยนะไฟเดินปกตินะครับสบายๆเลย โอเคอยู่เนาะแล้วก็ปรับ cross นะครับมี cross ข้างหลังด้วย cross over สามารถปรับเบสได้ low cut ก็จะเป็นกลางนะครับถ้าเรียกมาเพิ่มตรงกลางก็จะเป็นเบส แล้วแต่เราว่าเราจะเบสตู้เบสแข็ง
อุ้ย เดี๋ยวติดมือไปนะ
ถ้าเราไม่ใช้เราก็มาที่ low cut เอ้ยมาที่ off มาที่ off เล่นเข้าหากันที่มาที่ off นะครับก็คือปิดถ้าเราทำเสียงกลางเราก็มาที่ low cut มาที่ low cut ตามต่อไป นะครับซ้ายและขวามันก็จะเป็นเสียงกลางแล้ว นะครับแล้วก็บิดที่พอถ้าบิดมาหมดมันก็จะเป็นเสียงแหลมเลยถ้าเอาปิดกลางๆหน่อยกลางปนเบสก็มากึ่งกลางก็ได้หรือมาที่ประมาณนี้ก็ได้จ้ะ ใช่ sub ก็อยู่ที่เราถ้าปิดหมดเลยมันก็จะนุ่ม เนี่ยพี่นุ่มแน่นแข็งก็แล้วแต่เรานะครับไปที่ย่านความถี่เลย เหมือนที่ห้องนั้นแหละที่เราคุยกัน ถ้าเราไม่ใช้เราก็มาที่ low cut เอ้ยมาที่ off มาที่ off เล่นเข้าหากันที่มาที่ off นะครับก็คือปิดถ้าเราทำเสียงกลางเราก็มาที่ low cut มาที่ low cut ตามต่อไป นะครับซ้ายและขวามันก็จะเป็นเสียงกลางแล้ว นะครับแล้วก็บิดที่พอถ้าบิดมาหมดมันก็จะเป็นเสียงแหลมเลยถ้าเอาปิดกลางๆหน่อยกลางปนเบสก็มากึ่งกลางก็ได้หรือมาที่ประมาณนี้ก็ได้จ้ะ ใช่ sub ก็อยู่ที่เราถ้าปิดหมดเลยมันก็จะนุ่ม เนี่ยพี่นุ่มแน่นแข็งก็แล้วแต่เรานะครับไปที่ย่านความถี่เลย เหมือนที่ห้องนั้นแหละที่เราคุยกัน
ทิ้งรองเบอร์สี่รองบอกรักกันละกัน น้องอยู่ฝั่งทางโน้นแก้วเขียวพี่ก็ ไปฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ที่คน ที่คนที่ทนได้วันห่างของ รองห่างคลองห่างคลองทั้งน้องห่างไกล รักในปักอุราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรัก
เนี่ยโดยประมาณถ้าเป็นรุ่นนั้นก็พอกันเหมือนกัน นะครับ แต่ตัวนี้โอเคหน่อยราคาไม่แรง นะครับแล้วก็มีประกันดูแลอย่างดี ได้ครับสองพี่จ๋า สวยหน้าตาสวยมี crossover ในตัวมีสเปคอะตามที่ต้องการอะมีทุกอย่าง อ๋อ นะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพี่นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจ้า